สวัสดีครับผมพี่น้องครับ พบพอกันอีกแล้วครับกับบ่าวอีสานสายล่าคือเก่าเนาะ กับการต่อนกเขาใหญ่ครับ อู้พี่น้องเอ้ยอากาศไหม ลมครับ แต่ก็บ่มีคลิปลงนะพี่น้องเนาะ จำเป็นต้องออกครับ บ่าวอีสานเอา นกไม้ครับ เจ้า อาร์ สิบห้า ครับผม กับ เจ้าแรมปีเนาะ ตัวที่ว่าลบไป เจ็ดแปด เดือนครับ ออกมือนั่นก็ได้นกเชลยเลยเนาะครับเนาะ ตัวหนึ่งนะครับ ได้นกเชลยมาเลยครับ ก็กลับมาบ้านก็ รู้สึกว่าสิสู้อยู่คือเก่าอยู่ครับบ่ทันได้มีอาการว่าสิลบเนาะพี่น้องเนาะ เอานกเอียงจดกับคู่อยู่ครับ บ่ทันได้มีอาการว่าสิลบเนาะแต่มื้อนี้บ่าวอีสานอยากรู้ครับว่ามันสิขันบ่ ก็เลยเอามาลองเบิ่งครับผม แต่ว่านี่ บ่าวอีสานว่าสิมาใส่คุยสานี่ครับ มันมีนก หลายตัวอยู่ครับขันอยู่นี่ แต่ว่าเป็นนกล้อๆบ้านครับนกที่ว่าต่อยากเนาะ นกเหนียวๆครับผม เจ้าเลี้ยวมากอะบ่เข้านะ อาสิบห้าก็เคยมานี่แล้วครับเที่ยนึง มันมีนกคู่อ่างอยู่นี่ครับ นกคู่อ่างหลายคำครับเสียงใหญ่ ผู้ใดมาตามก็บ่ได้แต่ว่าบ่าวอีสานก็บ่ได้หวังดอกแค่ว่ามันสิขันบ่เท่านั้นล่ะอยากรู้ว่า นี่ครับนกตัวนี้เนาะเจ้าแรมปีนี่ มันสิขันอีกบ่นะครับมื้อนี้มันสิเอ่ยปากบ่ อยากรู้ซื่อๆเนาะพี่น้องเนาะ ขันบ่ได้เฉลยจังไดก็อย่าว่าบ่าวอีสานเด้อครับเพราะว่าบ่าวอีสานมื้อนี้ ถ้าเพนียดก็บ่ได้เพียดไม้ครับเอาแบบแห้งนะ กะว่าหาเที่ยมีนกเขาสักครั้งหนึงแล้วก็ อย่าเฝ้าหาเที่ยมันเหยียบไว้เนาะพี่น้องเนาะ บื้อ <laughs> หาเที่ยมันเหยียบไว้เดี๋ยวมันสิบ่รู้ครับว่ามันสิสู้บ่สู้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าหาเที่ยมันมีความหมายอีหยังของมันนะครับบ่าวอีสานก็เลยเอาไม้แห้งเลยนะครับเพื่อทดสอบครับผม ว่ามันสิหมานแท้บ่ถ้ามีนกเขาเนาะ แล้วก็ อาร์ สิบห้า สิขันบ่นะครับบ่ได้ออกเป็นอาทิตย์กว่าๆแล้วครับ บ่ได้ออกดนแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็เห็นขันเห็นคึกครับ แต่ว่าสภาพอากาศบ่คึกครับผม สภาพอากาศบ่เป็นตะคึก <laughs> โอ้พี่น้องเอ้ยลมบ่เซาบ่หยุดบ่หย่อนเลยครับลมแห้งอีกพร้อม ลองเบิ่งครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวบ่าวอีสานสิหาหม่องลีๆลบๆลมใส่ไว้นะครับผม เดี๋ยวรอลุ้นมั้งครับว่าสิขันบ่ขันนะครับผม กล้องบ่าวอีสานคือสิบ่ได้ตั้งนะครับมื้อนี้เพราะว่า ผิดพลาดอีกแล้วพี่น้องบ่าวอีสานลืมเอาการ์ดมาอีกแล้วครับกล้องตัวที่ตั้งเนาะ เดี๋ยวจังได๋สิถ่ายพี่น้องรับชมเป็นช็อตไปเนาะพี่น้องเนาะ ติดตามครับผมบ่เว้าหลายดอกครับฝ้าวไปใส่นกก่อนครับมันสิค่ำก่อนครับผมติดตามครับมื้อนี้ นี่ครับพี่น้อง หน้าตาอาจสิบ่หล่อครับ แต่ว่า ขอแค่ให้หมานเนาะพี่น้องนะ นี่ครับแหลมปี โอ้โหสีขันป่ะนะครับ เป็นนกเปียวแน่ครับนกตัวนี้มันดิ่นแน่ นะครับ โอ้เต็มเต็มมือพี่น้องโอ้ บาย เต็มเต็มมือบ่าวอีสานครับขี่ใส่ครับ ลองเบิ่งนะพี่น้องนะ ใส่ไว้นี่แหละครับตั้มๆนี่ แต่งงานเรียบร้อยครับ เดี๋ยวบ่ได้ตั้งกล้องเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวอีสานสิใส่ นก แหลมปีไว้นี่แล้วก็ บัก อาสิบหาไปสาพุ่นเนาะพี่น้องเนาะให้ขันใส่กันเบิ่งนะครับผม ลองติดตามครับว่าจะเป็นยังไงครับมื้อนี้ สิขันบ่ นะครับผม เอานี่เนาะครับเนาะพี่น้องเนาะใส่ต้นต่ำๆครับประมาณ สาวสามเมตรครับหอดเนาะ ใส่เบิ่งว่าสิขันบ่ทันล่ะพี่น้องแต่ว่าก็ดูดีอยู่ครับนี่คันมีนกเขามีโอกาสแน่ครับ เดี๋ยวจังไดรอลุ้นมั้งครับผมติดตามมั้งครับว่าสิมานบ่ มื้อนี้ ผิดแผนครับพี่น้อง บ่าวอีสานหน่อยสิใส่ต้นนี้เนาะ บัดใดเขาเจ้าเผาถ่านอยู่ในสานี่ครับ มันพ่อเห็นรถเขาเจ้านะนี่ โอ้ เอา ลองเบิ่งพี่น้อง นี่ครับ นกอัน เจ้าแหลมปีเนาะอยู่ต้นกระถินนี่ครับ เดี๋ยวบ่าวบ่าวอีสานจะขามไปใส่ฟังพุ่นเนาะ อา สิบห้าครับฟังถนนฟังพุ่นครับ นี่ครับพี่น้อง อา สิบห้าเนาะ เริ่มนิ่งแล้วครับ เพราะว่าออกดูครับตัวนี้ แต่สีขันบ่ต้องเบิ้งนะครับมือนี้ลมแห้งครับ อ่ะนี่ครับต้นบ่าวอีสานสิใส่ นี่เสียงนกเขาแววๆอยู่ครับอยู่พูนฟังพุ่นนะ พอได้รออยู่ครับ แต่ที่จริงมันมีเลยครับมันมีนกอยู่ครับอยู่เอานี่แหละสองสามตัวอยู่ บ่าวอีสานเคยได้ยินอยู่ เดี๋ยวรอเบิ้งครับผม ติดตามครับ นี่ครับ ใส่แล้วก็จะเป็นประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ อยู่นี่ครับเพนียด ติดตามครับผมบ่าวอีสานบ่ได้ตั้งกล้องเนาะ เดี๋ยวบ่าวอีสานจะไปนั่งอยู่ถนนครับ ถ่าท้ายพี่น้องเบิ้งครับผม ติดตามครับ อ้าวพี่น้องครับคันแล้วครับ เจ้าแหลมปีครับผม บ่าวอีสานใส่ เนี่ยครับคันแล้วครับ บ่รู้สิได้ยินบ่ครับผม นี่ครับ ขันโยนแล้วครับ ฮ่าคือคือครับผม แสดงว่ายังสู้อยู่ครับ แต่ว่ารถก็หลายแน่ครับ อ๋อติดตามครับผมมันจะมีนกมาเขานะครับ รอดู มันครับพี่น้อง อาสิบหาคันโยนอยู่ครับ โอ้ลมไหมพี่น้องบ่หยุดบ่หย่อนเลยครับ บ่าวอีสานนึกว่ามันค่ำมามันสิค่อยๆเนาะมื้อนี้บ่แม่นครับ โอ้ สองมื้อแล้วครับ แต่มื้อวานยังว่า ค่ำมาก็ยังว่าอั่น เซาลมเนาะอันนี้ลมจนว่าสิฮอดค่ำแล้วครับนี่ โอ้นกก็บ่ขันเลยครับนกป่า บักแหลมปีก็ได้ยินไปยกหนึ่งครับ อยู่ฝั่งนี้เนาะ เกมยังบ่จบพี่น้อง อย่าเฝ้านับศพทหารครับ เอาครับนกป่ามาเถียงกับอาสิบหาแล้วครับ นั่นครับตีตะไลแล้วครับเขาวะเขาวะ เขาแบบนี้ โอ้ยบินมาต้นแหงมาพี่น้อง มีต้นแหงอยู่นี่ครับมันมีหมดครับที่แรกว่าบ่าวอีสานจะไปใส่หัน เอาครับอาสิบหาโยนเอาแล้ว นกป่าอยู่นี่เด้อครับ ต้นแห้งๆมันมันบังต้นอยู่ข้านี่ครับ นี่ครับตัวนี้เสียงใหญ่เด้ สิแม่นบักอ้างบ่ นะครับ นะครับ โยนเอาลูกโยนเอา โยนขึ้นสองสามคำมาเลยครับ อาสิบหาเนาะยกสอง อาสิบหาเนี่ยสิเป็นนกบ่ค่อยเรียกครับนอกจากสิเห็นโตเนาะจั่งสิเรียกครับ สิเป็นนกโยนส่วนใหญ่ครับคันอยู่ อิหยังก็เขาเอิ้นว่า วงนอกเนาะพี่น้องเนาะวงนอกนี่สิโยนครับส่วนมาก นอกจากสิเหลียวเห็นโตนกจั่งสิเรียกเอานะครับผม เอ้าลุ้นเบิ่งพี่น้องสิเขาวะ ขันอีกแล้วครับแหลมปีครับผม ลมเริ่มอ่อนกำลังครับ ขันแล้วครับ ย้อนแสงแน่พี่น้อง นี่ครับ ไอ้ยะเอาละพี่น้อง รอลุ้นครับรอลุ้นตอนนกเขานะครับผม ถือว่าเป็น นิมิตหมายที่ดีครับของการฝึกนกเนาะ นกเขาขัน ก็ถือว่าผ่านแล้วครับผม แต่ว่าบ่ยอมเขาครับขันโยนเฮ้ยไปแล้วไปแล้วพี่น้องตีตะไลแล้วครับ เขาวะเขาวะ เขาวะเขาแล้วครับเขาแล้วครับ นั่นละ อู้คือเขาไปใกล้พะเนี่ยแท้ เอาแล้วครับ นั่นบักคู่อ่างอีหลีพี่น้อง บักคู่อ่างคู่อ่างเกือบตลอดเลยครับตัวนี้ เอาแล้วครับ นี่ครับ ฟังเบิ่งดีๆครับ อาสิบหาคู่ไซครับ โอ้ คู่อ่างตลอดพี่น้อง มันเคยสู้กันเหรอครับเทียนึงเนาะ เดี๋ยวบ่าวอีสานสิเว้าให้ฟังครับ เอาครับ อดได้บ่ มื้อนี้ อาสิบหาสิทำได้บ่ครับแต้มที่สามของเขานะครับผมสิทำได้บ่ เอาละครับเถียงครับ อาสิบหาคู่ยกสามครับผม มีนกป่าเสียงกลางอีกครับอยู่ฟังพี่ครับ เดี๋ยวนี้แลมปีกับโยนอยู่ครับผมได้ยินเขาเถียงกันนะครับ อดบ่ได้คือกันครับ โอ้คู่ยกสี่เหรอครับอาสิบห้าครับ นกป่ากับคู่อ่างตลอดเลยครับนี่ เสียดายโอ้พี่น้องบ่าวอีสานเกิดข้อผิดพลาดตลอดครับบ่ได้เอาการ์ดมาว่านี่แหมพี่น้อง นี่ครับฟังเบิ่งเด้อ บ่าวอีสานบ่มีเฟกครับมีแต่ของจริงเท่านั้นครับ อาสิบห้าเถียงอยู่ครับ ทำงานอยู่ครับ โอ้นกป่าคาลมก็มีเด้อพี่น้อง นั่น เอาละมันเคยสู้กันแล้วพี่น้องเที่ยนึง เอาอยู่ครับอาสิบห้าเอาอยู่มื้อนี้ เกินลูกเกิน โอ้โคตรเหนียวเด้อพี่น้องบอกเลยนกอยู่นี่ เอาเจ้าเลี้ยวมาบ่มีตัวใดกล้าเข้าเลยครับ แต่ R สิบห้า นี่เที่ยสองครับ เข้าทั้งสองครับ โอ้อ่าวมันไกลอีหลีครับนกตัวนี้นกคูอ่างตัวนี้ งวดแรกบ่าวอีสานต่ออยู่ทำฝั่งทำแหลมปีพุ่นเด้ครับ หม้องเขาเผาถ่านพุ่นเด้ รอบนี้มันข้ามมาฝั่งพี่เสยครับ โอ้อัดคาลมใส่เต็มที่เลยครับนกป่า อาร์ สิบห้าก็บ่ยอมคือกันครับ เดี๋ยวนี้มันอยู่บ่ไกลเด้พี่น้องมันอยู่รอบๆเพนียดเลยครับ เข้ากลางต้นพอดีเลยครับ บ่าวอีสานก็ใส่กลางต้นครับ สิได้บ่ครับ โอ้มันอัดคาลมแบบ มันได้สองครับ อาร์ สิบห้า ได้หนึ่งคำครับ เถียงกันเนาะ โอ้อย่างมันพี่น้องมือนี่ โตไม้เลยครับนี่ คันขึ้นสี่หาคำครับ มาเลยครับ แหลมปีเดี๋ยวนี้เงียบครับ เอาติดตามเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวมันสิยาวเกินไปครับเดี๋ยวบ่าวอีสานถ่ายเบิ่งเรื่อยๆครับสรุปแล้วสิเป็นจั่งใดนะครับ รอติดตามครับผม โอ้พี่น้องครับเถียงกันอยู่ดีๆนกแม่บินมาต้นแห้งครับบินออกมาหากันแล้วครับ ว่าแล้ว ต้องมี แนวมากวนครับ ตัวนี้อ่างตลอดได้เด้พี่น้องบ่บ่ได้ยินคำว่าบ่มีอ่างเลยครับมันคู่นี่ อาสิบห้ากำลังเถียงมันๆไหมพี่น้อง กำลังสิเก่งไหม เอ้า ลุ้นเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวนี้นกป่าบินออกมาอยู่ต้นแห่งคือเก่าครับ อาสิบห้ายังบ่เรียกครับเดี๋ยวทาก่อนนะครับผมรอลุ้นครับ เอาพี่น้องครับมันอดบ่ได้ครับมันกลับมาอีกคือเก่าครับผม เอาละครับ เอาครับ อัดคาลมเต็มที่เดี๋ยวนี้ขึ้นสูงกว่าเก่าครับบาด ไกลความจริงกว่าเก่าครับ แต่คันสิมานก็อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับผม ติดตามเนาะพี่น้องเนาะ แหลมปีเดี๋ยวนี้เงียบเดี๋ยวบ่าวอีสานไปพ้อเบิ่งจักหน่อยกันครับ มีหยังมาไก่หรือเปล่า เอารอลุ้นครับผม โอ้พี่น้องครับบินหนีไปน้ำนกแม่แล้วครับ <laughs> ไปฟังพุ่นแล้วครับ นกแม่พาหนีก็หนีครับโอ้คือเป็นจั่งซั้นวะเถียงกันอยู่ดีๆนะ <laughs> แค่ได้เสียวอีกแล้วครับมือนี้ เอาเดี๋ยวรอเบิ่งอีกเนาะพี่น้องเนาะ ถ้ามันนั่นกลับมาครับ ถ้ามันบ่กลับมาก็จังว่ากันสรุปผลงานเนาะพี่น้องเนาะ แหลมปี โอ้อีกามาวนครับพี่น้อง นกแห่งจิตใจบ่ค่อยดีอยู่ ไล่หนีไปแล้วครับว่างหัน นี่ครับบักคู่อ่างที่สู้กับ อา สิบห้า ว่างหันนี่ ตอนที่บ่าวอีสานฝึก อา สิบห้า ใหม่ๆเนาะเที่ยที่สองที่สามพูนครับบ่าวอีสานต่ออยู่ห้วยสาบครับที่ได้นกเอี้ยงเนาะ ถ้าพี่น้อง ที่ว่าติดตามบ่าวอีสานเราได้เบิ่ง นี่ครับอยู่พูนครับไกลๆพุ่นซื้อมือนี่มันมีต้นตาลอยู่ครับ เป็นคู่อ่างตลอดครับ บินหนีไปกับนกแม่ไปเลยครับโอ้ นกแม่ก็กวนครับ เถียงกันอยู่มันๆแหม นกแม่พาหนีหนีไปเลยครับ อ่ะบ่าวอีสานเบิ่งจักหน่อยครับผม อาสิเป็นจั่งใดครับอีตะเวนก็ยังพอมีเวลาอยู่ครับ อีตะเวนอยู่สูงอยู่เนาะ พอมีเวลาจักหน่อยอยู่ครับ รอลุ้นเบิ่งครับผม เอ้าพี่น้องครับได้เวลาเอานกลงเนาะ หลังจากที่บินออกนี้ก็ อาสิบห้าก็มันก็บ่ขันอีกเนาะพี่น้องเนาะ น่าจะขันเอื้อนอีกจักหน่อย บ่ขันครับ บ่าวอีสานก็เลยสิเอานกลงแล้วครับผม แหลมปีก็ ขันไป สี่หายกครับ อีกาครับหลาย สงสัยสิย้านอีกาครับบ่เห็นขันอีกเนาะ ช่วงที่นกเขาสู้กันก็มันก็ขันอยู่ครับผมมันได้ยินเสียง ถึงมันลมแห้งเนาะพี่น้องเนาะต่อยากครับช่วงนี้ ลมแห้งลมแห้ง ยอมรับเลยครับ อ๋อเดี๋ยวบ่าวอีสานเก็บนกก่อนนะครับผม เดี๋ยวจังไปเก็บ อาร์ สิบห้า ครับ อ๋อพี่น้องครับสรุปว่าก็แห้วเนาะ อาร์ สิบห้า ครับ ทำงานเต็มที่อยู่ครับ แต่มันมีอุปสรรคเนาะมีนกแม่ครับมากวน จากเถียงกันอยู่ดีๆก็ นกแม่บินผ่านก็ตีแต่ไล่ออกไปเลยครับ นกมันหูน้ำล่ะพี่น้อง ของดีอีกสะพร้อมครับมันเลยได้ยากนะคู่อ่างตลอดครับตัวนี้เสียงใหญ่คาล้มเด็ดครับ แต่คันอาจจะบ่ค่อยม่วนหรอกแต่ว่าก็ มันดูดีที่คู่อ่างเนาะพี่น้องเนาะ ขันโยนกุกหนึ่งครับนกตัวนี้ ชาวอีสานก็ตามมา หลายเที่ยอยู่ครับ เอาต่อดินมาฟังผุ่นเนาะ ที่ว่าขามไปใส่แหลมปีมันก็บ่เข้าครับ เอาบกล้วยมาก็บ่เข้าเฮือนครับผมเหลือแต่ต่อเก่าครับเดี๋ยวนี้ เหลืออย่างเดียวนี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะค่อยมาตามกันไหมครับด้วยวิธีการต่อเก่าครับ ว่ามันสิเข้าบ่ จังใดก็คลิปนี้ก็ บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้ครับมื้อนี้แห้วเนาะ อยากมาลองเบิ่งซื่อๆครับว่ามันสิขันบ่ก็ขันไป สามสี่ ยกเนาะพี่น้องเนาะ นอกนั้นอีกามากวนครับ ก็เลยบ่ขันครับผม มันสิลบไปอีกก็บ่จักนะครับ <laughs> จิตใจนกมันเลาะแหละครับนกตัวนั้น แต่ว่าผมมักที่ความหมานมันล่ะผมก็เลย เลี้ยงไว้เนาะพี่น้องเนาะ เพื่อมือหนึ่งมันคึกคักมันใจขึ้นมานะครับผมขันบ่ดีก็บ่เป็นหยังครับปล่อยนะครับ บ่ยากครับเดี๋ยวฝึกกันไปอีกครับเพราะว่ามือนี้มันขันอยู่ให้ติดตามไปอีกครับผม ถือว่ายังบ่ได้ลบครับ อาร์ สิบห้า นี่ก็ถือว่าเฮ็ดดีเต็มที่แล้วครับผม นกมันรู้เพนียดเองนะครับผม เอาจังไดก็ เอาไว้ซ้ำนี้แล้วเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ขอบุญขอบคุณหลายๆครับที่เขามารับชมจนว่าจบคลิปนี้เนาะสุดท้ายนี่ขออวยพรให้พี่น้องทุกท่านครับขอให้อย่าเจ็บอย่าจนนะครับผมร่ำรวยเงินทองครับผมคิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกสิ่งทุกประการนะครับ สำหรับมื้อนี้บ่าวอีสานขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับไว้พ้อกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ